สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ เนื้อหาที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือเรื่องของตัวเก็บประจุนะคะ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันเลยค่ะว่าตัวเก็บประจุคืออะไร มีสูตรในการคำนวณอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ ตัวเก็บประจุคืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่เก็บประจุ โดยสามารถเก็บสะสมประจุไว้ที่ตัวเองได้นะคะ โดยสูตรในการคำนวณมีดังนี้ค่ะ C เท่ากับ Q ส่วน V เท่ากับ R ส่วน K และเท่ากับ epsilon A ส่วนด้วย D C คือค่าความจุไฟฟ้านะคะ มีหน่วยเป็นฟารัด V ในที่นี้เราจะใช้เป็น V ตัวใหญ่นะคะ จะเป็นศักย์ไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ค่ะ ถ้าเป็น V ตัวเล็กเนี่ย จะเป็นอัตราเร็วและความเร็วนะคะ Q Q ใหญ่เป็นประจุไฟฟ้าหน่วยคูลอม R คือรัศมีของตัวนำทรงกลม K คือค่าคงที่ของคูลอมอยู่ที่ เก้าคูณสิบ ยกกำลังเก้า เอปซิลอนคือค่าสัมประสิทธิ์ความซับได้ในสุญญากาศ A คือพื้นที่ของแผ่นตัวนำ D คือระยะระหว่างแผ่นตัวนำ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของตัวเก็บประจุนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะมีขนาดและรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานค่ะ ลองมาดูโจทย์สักข้อนะคะ แผ่นโลหะคู่หนึ่งมีความต่างศักย์ ศูนย์จุดห้า โวลต์ พบว่ามีประจุไฟฟ้า สองจุดห้า ไมโครคูลอม จงหาค่าความจุไฟฟ้าของแผ่นโลหะว่ามีค่าเท่าไหร่ อ่ะ ในโจทย์ข้อนี้เขาต้องการหาความจุไฟฟ้านะคะ แต่ดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้ความต่างศักย์นั่นก็คือตัว V ใหญ่เท่ากับ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะคะ ให้ประจุไฟฟ้ามา สองจุดห้า อาจคือตัว Q เท่ากับ สองจุดห้า แต่หน่วยต้องเป็นคูลอม ตรงนี้ติดไมโครมา เพราะฉะนั้นคูณ สิบ ยกกำลังลบ หก ต้องการหา ก็ใช้สูตร C คือความจุไฟฟ้านะคะ ที่โจทย์ต้องการหาเท่ากับ Q ส่วน V อ่ะ แทนค่าลงไปเลย Q คือ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหก V คือความต่างศักย์เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ข้อนี้หาคำตอบออกมาได้ความจุไฟฟ้าเท่ากับ ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหก หน่วยของความจุคือฟารัดนะคะ ข้อที่สอง จงหาค่าความจุไฟฟ้าของแผ่นโลหะคู่นี้ว่ามีค่าเท่าไหร่ หากพื้นที่ของแผ่นโลหะที่ขนานกันแต่ละแผ่นมีพื้นที่ สี่สิบ ตารางเซนติเมตร และระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะมีค่าเท่ากับ สี่จุดสี่ มิลลิเมตร กำหนดให้ค่าสัมประสิทธิ์ความซับได้ในสุญญากาศมีค่าเท่ากับ แปดจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบสอง ในข้อนี้เขาต้องการหาความจุเหมือนเดิม แต่ดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้ค่าสัมประสิทธิ์ความซับได้ในสุญญากาศคือ เอปซิลอน เท่ากับ แปดจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบสอง และให้ A มา สี่สิบ ตารางเซนติเมตรนะคะ แต่ในหน่วยของตารางเซนติเมตรเนี่ย เราก็ต้องแปลงให้เป็นตารางเมตรก่อนนะคะ จะได้เท่ากับ สี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบด้วยลบสี่ โจทย์กำหนดให้ D ก็คือระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะนะคะ สี่จุดสี่ มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นมิลลิคูณ สิบ ยกกำลังลบสาม อ่ะ มาดูสูตรที่จะใช้กันเลยนะคะ สูตรที่เราจะใช้ในการหาความจุเนี่ย คือ C เท่ากับ epsilon A ส่วน D ทีนี้ก็แทนค่าลงไปในสูตรนะคะ แปดจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบสอง คูณด้วย A คือ สี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ อ่ะ ทั้งหมดส่วนด้วย D ส่วนด้วยระยะเท่ากับ สี่จุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม หาคำตอบออกมานะคะ ข้อนี้ได้ C เท่ากับ แปด คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบสอง หน่วยเป็นฟารัด ต่อไปมาดูการต่อตัวเก็บประจุกันนะคะ จะมีอยู่สองแบบ แบบแรกคือการต่อแบบอนุกรม ถ้าเราต้องการหาตัวเก็บประจุรวมเนี่ย จะหาได้จากสูตร หนึ่ง ส่วน C รวมเท่ากับ หนึ่ง ส่วน C หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน C สอง บวกจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ Q รวมเท่ากับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง บวก คิว เอ็น ไปเรื่อยๆ V รวมเท่ากับ V หนึ่ง บวก V สอง บวก V N ไปเรื่อยๆ ตัว n เนี่ยก็คือถ้ามีกี่ตัวก็บวกไปจำนวนเท่านั้นนะคะ โดยลักษณะของการต่อแบบอนุกรมก็จะเป็นเหมือนในรูปนะคะ ตัวเก็บประจุจะต่อในลักษณะที่ต่อกันเลย ต่อมาการต่อแบบขนาน การหา C รวมจะแตกต่างกับการต่อแบบอนุกรมนะคะ C รวมก็คือนำ C หรือว่าตัวเก็บประจุแต่ละตัวเนี่ยมาบวกกันได้เลย ส่วน Q รวมและ V รวมหาเหมือนกันเลยค่ะ ซึ่งลักษณะของการต่อแบบขนานจะเป็นเหมือนในรูปนะคะ คือการต่อวงจรแบบคร่อมกันนั่นเอง เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างแรกนะคะ ตัวเก็บประจุ แปด ไมโครฟารัดจำนวน สอง ตัวต่อขนาน จงหาตัวเก็บประจุรวม และโจทย์ให้มาแล้วว่าต่อแบบขนาน เพราะฉะนั้นประจุรวมคือตัว C นะคะ ขนานก็ต้องใช้ C รวมเท่ากับมี สอง ตัวก็จะเป็น C หนึ่ง บวก C สอง อ่ะ ทีนี้ก็มาแทนค่าในสูตรได้เลย ตัวเก็บประจุตัวแรกคือ แปด ไมโครฟารัดนะคะ เขียนลงไปเลย แปด คูณ สิบ ยกกำลังไมโครคือ สิบ ยกกำลังลบ หก นะคะ อ่ะ ตัวที่สองมีค่าเท่ากัน ก็คือ แปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ดึงตัวร่วมออกมาบวกกันได้เลยเท่ากับ สิบหก คูณ สิบ ยกกำลังลบหก หน่วยเป็นฟารัดนะคะ อ่ะ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สอง ตัวเก็บประจุ สี่ ไมโครฟารัดจำนวน สอง ตัวต่ออนุกรมกัน อ่ะ โจทย์บอกมาว่าต่ออนุกรม และจงหาตัวเก็บประจุรวม เพราะฉะนั้นสูตรที่จะใช้ในการหาตัวเก็บประจุรวมแบบอนุกรมคือ หนึ่ง ส่วน C รวมเท่ากับ หนึ่ง ส่วน C หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน C สอง นะคะ มี สอง ตัว อ่ะ แทนค่าลงไปในสูตร หนึ่ง ส่วน C หนึ่ง คือ สี่ คูณ สิบ ยกกำลังไมโครเหมือนเดิม สิบ ยกกำลังลบ หก บวก หนึ่ง ส่วน C สอง คือ สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก เหมือนกันนะคะ อ่ะ หาคำตอบออกมานะคะ ข้างบนเนี่ยบวกกันได้สอง ส่วนมีค่าเท่าเดิมนะคะ ไม่ต้องนำมาบวกกันนะ จะได้เป็น สอง ส่วน สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก อ่ะ สอง ตัดกับ สี่ นะคะ จะเหลือข้างบนเท่ากับ หนึ่ง ข้างล่างเหลือ สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหก อ่ะ ทีนี้ หนึ่ง ส่วน C รวมเท่ากับ หนึ่ง ส่วน สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหก นักเรียนไม่ต้องไปกลับเศษกลับส่วนให้วุ่นวายนะคะ ดูเลยว่า C รวมเนี่ยคือข้างล่าง ยก C รวมมาได้เลย เพราะว่าข้างบนเป็น หนึ่ง เท่ากัน เพราะฉะนั้น C รวมจะมีค่าเท่ากับ สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหก หน่วยเป็นฟารัดเหมือนเดิม ในหัวข้อต่อมาคือหัวข้อของพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุ เราจะหาพลังงานได้จาก U เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คิว วี เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ซี วี ยกกำลังสอง เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณด้วย Q ยกกำลังสอง ส่วน C U ก็คือพลังงานที่สะสมในตัวเก็บประจุนะคะ พลังงานมีหน่วยเป็นจูล C คือค่าความจุไฟฟ้าหน่วยฟารัดเหมือนเดิม V คือศักย์ไฟฟ้าหน่วยเป็นโวลต์ Q คือประจุไฟฟ้าหน่วยเป็นคูลอมค่ะ รู้สูตรแล้วลองมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวเก็บประจุ ยี่สิบ ไมโครฟารัดต่อกับความต่างศักย์ สองร้อย โวลต์ จงหาพลังงานที่สะสมในตัวเก็บประจุ อ่ะ โจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาต้องการหาพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุ ตัวเก็บประจุที่โจทย์ให้มาคือ ยี่สิบ ไมโครฟารัด นั่นก็คือตัว C เท่ากับ ยี่สิบ คูณด้วย สิบ ยกกำลังไมโครเหมือนเดิมเลยนะคะ สิบ ยกกำลังลบหก หน่วยเป็นฟารัด ต่อกับความต่างศักย์ สองร้อย โวลต์ อ่ะ คือตัว V ใหญ่เท่ากับ สองร้อย โวลต์นะคะ เขาต้องการหาพลังงาน เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัว U นั่นเอง ก็ยกสูตรของ U มาได้เลย จะใช้สูตร U เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง C V ยกกำลังสองนะคะ เพราะว่าตัวแปรอื่นในสูตรเนี่ยไม่มี ก็เลยต้องใช้กลุ่มนี้นะ หนึ่งส่วนสอง C ก็แทนค่าลงไปเลย ยี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก V คือ สองร้อย ทั้งหมดยกกำลังสอง หาคำตอบออกมา ข้อนี้จะได้พลังงานที่สะสม หรือว่าตัว U เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ จูลนะคะ และอีกหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวเก็บประจุ สิบสอง ไมโครฟารัดจำนวน สอง ตัว ต่อขนานกันกับความต่างศักย์ หนึ่งร้อย โวลต์ จงหาพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุ ในข้อนี้ต้องการหาพลังงานสะสม นั่นก็คือตัวแปร U นะคะ เราจะใช้สูตร U เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ซี วี ยกกำลังสอง แต่ในการที่เราจะแทนค่าเนี่ย เรายังไม่รู้ว่า C รวมคือเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นการต่อขนาน แล้วก็ให้ตัวเก็บประจุมาสองตัว เพราะฉะนั้นเราจะหาจากสูตร C รวมเท่ากับ ซี หนึ่ง บวก ซี สอง นะคะ แทนค่าตัวเก็บประจุลงไปในสูตรได้เลย จะได้เท่ากับ สิบสอง ไมโครฟารัด ไมโครคือ สิบ ยกกำลังลบหก อ่ะ บวกอีกตัวหนึ่ง ซี สอง มีค่าเท่ากันนะคะ คือ สิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ข้อนี้บวกกันได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก หน่วยเป็นฟารัดนะคะ ได้ค่า C แล้วเราก็จะนำไปแทนค่าในสูตรของ U เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ซี วี ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ C คือ ยี่สิบสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก V โจทย์ให้มาแล้วคือความต่างศักย์เท่ากับ หนึ่งร้อย โวลต์นะคะ หนึ่งร้อย ยกกำลังสอง หาค่าของสมการออกมาจะได้ U เท่ากับ สิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง จูลนะคะ หรือเราจะตอบให้อยู่ในรูปของจุดทศนิยมง่ายๆก็ได้ U จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง จูล จบลงไปแล้วนะคะในเรื่องของตัวเก็บประจุ และเนื้อหาในครั้งต่อไปจะยังอยู่ในเรื่องของไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ว่างๆ อย่าลืมกดย้อนดูวิดีโอที่ครูได้ลงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ